ภาพยนตร์ชุดนี้ได้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า มิใช่ประสงค์ให้เป็นภาพยนตร์สารคดีเชิงประวัติศาสตร์ ฉะนั้น ความบางตอนอาจไม่ตรงกับจดหมายเหตุและพงศาวดารบางฉบับ การดัดแปลงทั้งสิ้นมิได้มีจุดมุ่งหมายที่จะบิดเบือนประวัติศาสตร์แห่งสยามประเทศ หากตั้งใจที่จะเชิดชูพระเกียรติคุณแห่งองค์พระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าให้ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลัง
แล้วท่าน ไปที่นั่นไหมครับ
เมื่อกิเลสมันครอบงำ ใครเล่า จะหักห้ามใจไว้ได้ แล้วคืนหนึ่ง อาตมาก็แอบท่านพระอาจารย์ ไปที่ศาลนั้น
แล้วท่าน รอดชีวิตมาได้ยังไงกันครับ
อาจจะเป็นเพราะ ผลบุญจากชาติภพที่แล้ว อาตมารู้สึกตัวอีกที ก็นอนเจ็บ อยู่ที่กุฏิ ของท่านพระอาจารย์ มันเจ็บปวดทรมานเสียจริงโยม ทรมานจนอาตมาร้องขอให้ท่านพระอาจารย์ฆ่าอาตมาเสีย ดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ ไฟนั้นมันร้อนราวกับไฟนรกอเวจี และนั่นแหละจึงทำให้อาตมารับปากสัญญากับท่านพระอาจารย์ว่าจะบวชเรียนตลอดชีวิต จนถึงเดี๋ยวนี้
ท่านครับ ตกลงผู้หญิงคนนั้น ทองหยิบ ที่หลังศาลนั้น มันเป็นอะไรกันแน่หรอครับ
มันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า พี่มารเพื่อนของพวกเรา ได้หายเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกไหมครับ
เรียกว่า หายเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง น่าจะตรงความหมายกว่านะโยม
แล้วแก จะกลับออกมาได้ไหมครับพระคุณท่าน
นั่นน่ะสิครับ
เท่าที่อาตมาทราบ ไม่เคยมีใคร ผ่านเข้าไปในนั้นมาก่อนเลย เพื่อนโยม อาจจะเป็นคนแรก ที่ผ่านเข้าไปในนั้นได้
แกจะตายไหมครับ
พรุ่งนี้ ตอน8 โมงเช้า ไปพบอาตมาที่ศาลนั้น อาตมาจึงจะตอบได้ว่า เพื่อนของโยมทั้งสอง มีชีวิต สุขสบายดีอยู่หรือเปล่า
สบายใจขึ้นบ้างไหมวายุ
ตอบไม่ถูกครับอาจารย์ จะว่าสบายใจขึ้นมันก็ใช่ หรือไม่สบายใจมากขึ้นไปกว่าเดิมมันก็ใช่ เพราะไอ้เรื่องเมืองลับแล มันมีแต่ในนิทานพื้นบ้านหรือในนิยายเท่านั้น มันจะมีจริงในโลกนี้ได้ไงกันครับ
วายุเชื่อเรื่องพวก UFO หรือไม่ก็ พวกสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไหม
มันก็เป็นแค่สมมติฐานไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ ยังไม่เคยมีใครพิสูจน์ให้เห็นเป็นข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือได้ หรือเป็นรูปธรรมได้เลย
แต่ข้อเท็จจริงบางประเภทนี่มันก็ เป็นความลับ ที่ไม่อาจเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ถูกไหมวายุ เหมือนกับ รัฐบาลหลายๆประเทศเนี่ย ปกปิดเรื่อง UFO อยู่
มันก็จริงครับ แต่ผมก็สบายใจขึ้นหน่อย ที่ไม่ได้เป็นคนเดียวที่เห็นไอ้เด็กทองหยิบ ยังมีพระท่านอีกรูป แต่ถ้าเป็นจริงที่พระท่านพูดนะครับ ผมคงจะไม่กล้ากินขนมทองหยิบอีกต่อไปเลยในชีวิต
พระท่านพูดโกหกไม่ได้นะวายุ
นั่นสิครับ ผมถึงกลัว กลัวเข้าไปใหญ่ ทั้งๆที่เป็นของโปรดเลยนะครับ
คนเราเนี่ยก็มักจะกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วก็ไม่คุ้นเคย แต่พอเห็นเข้าบ่อยๆจนชินก็จะหายกลัวไปเองจริงไหมวายุ
พักนี้ผมเจอแต่เรื่องอะไรแปลกๆก็คิดว่าจะชินนะครับ แต่มันกลับแปลกขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะหลวงพ่อเมื่อกี้ครับ พีคสุดเลยครับอาจารย์ ตอนแรกผมตั้งใจจะให้ท่านรดน้ำมนต์ให้สักหน่อยครับ เลยลืมไปหมดเลยครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ย การที่เราได้พบพระท่านก็ทำให้เราแบบ มีความหวังขึ้นมาบ้างไม่ใช่เหรอวายุ
มันก็จริงครับ
เพื่อพรุ่งนี้
ครับเพื่อพรุ่งนี้